สวัสดีครับ สาวกแฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกท่านนะครับ แฟนวอลเลย์บอลทั้งทีมออยู่ในประเทศไทยและก็ทั้งอยู่ต่างประเทศนะครับ ที่เป็นแฟนคลับสาวไทยนะครับสำหรับ การแข่งขันวอลเลย์บอลสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทยก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ทั้งหมด สาม นัดนะครับ และก็ล่าสุดสามารถชนะทีมชาติจีนไปได้ทั้งหมด สามต่อสอง เซตนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จและก็น่าภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ เรามาดูสัปดาห์ที่สองของการแข่งขันนะครับ เรามาลุ้นดูว่าทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติใดบ้างนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่สองครับสำหรับวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติแคนาดานะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นเวลาของประเทศไทยโดยประมาณนะครับ ถ่ายทอดสดโดยช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็มาลุ้นมาเชียร์กันให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยสำหรับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีมชาติไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ วันนั้นก็จะถ่ายทอดสดโดยช่อง สามสิบเอ็ด ส่วนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีมชาติไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ถือว่าเป็นคู่ปรับก็ว่าได้เลยนะครับ สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นและก็ทีมชาติไทย หวังว่าสาวไทยจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะครับ และวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีมชาติไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นการแข่งขัน สี่ นัดของสาวไทยนะครับ ก็ถ่ายทอดสดโดยช่องวัน สามสิบเอ็ด เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ ในสัปดาห์ที่สองนี้ก็จะแข่งทั้งหมด สี่ วันนะครับ สัปดาห์ที่สองนี้แฟนๆก็ไปให้กำลังใจกับทีมสาวไทยอยู่หน้าจอนะครับ เพื่อที่จะเอาชัยชนะมาให้กับประเทศไทยของเราอย่างภาคภูมิใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อย่างถ้วนหน้าสัญญาจะสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับสวัสดี